วันนี้ผมช่องพันเรเพลย์ครับวันนี้ผมจะมาเล่น surfskate เครื่องบินนะครับนี่ครับเครื่องบินผมเลยเรียกว่า
ครับ
surfskate เครื่องบินไปเลยนะครับและนี่รถเพลย์ด้วยนะครับ
มีใครครับ บัตรเพลย์นะครับ
แล้วก็ฝากคล้ายช่องทันเรเพลย์กับรถเพลย์ด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้อะไรมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับทุกคนแล้วเดี๋ยวไปเล่นกันเลยครับ
เล่นรถเครื่องบินใช่ไหมครับ
ครับเนี่ยครับเครื่องบิน
ครับ นี่นะครับ โอ้โฮ ครับ
ย่อตลอดเฮ้ยทำไมตรงนี้มันจับพื้นได้อะ แล้วตรงนี้อ่ะไอจะก้มแล้วก็ย่อแต่ตรงนี้ไอย่อ ดูกันแล้ว let's look at them
อย่าไม่ บอกว่าอย่าลุกผิดจังหวะ
ไอใจหายเลยเมื่อกี้เกือบล้มอ่ะ
นี่เลยนะ
อย่างนี้เลยจริงๆเนี่ยพี่โอ๊ตจะได้แบบนี่
อืม
แป๊บนึงนะขอเช็ครูปแป๊บ
เวลากีตาร์ก้มมาเนี่ยกีตาร์หันหน้ามองกล้องป่ะ
อยู่ถ้าเมื่อกี้ไอ้ปุ้ย
เดี๋ยวหัว
ไอ้เดี๋ยว ว่าแอร์มันเย็นไหม
ท่านย่อยาวๆเลยนะ
มาดูว่าแอร์มันเย็นร้อนนะคุณแม่
ใช่
รับไป
ดูผมท่านดูผมท่าน
รัดเห็นไหมเห็นเท้าพี่ตีไหมรัด
เข้าร่มครับ ระวังครับ
เหมาะเสียโป้นะบอกตรงอันเนี้ย เพราะเสียโป้นะถ้าจะก้มตลอดเวลา หนึ่งสองสามไปเอ้า ไปช้าๆลูก ไปอ่ะล็อกโนซิ่งมา ไปตามกลับไปเลยตามกลับไปเลย ตามกลับไปหาพี่ต้อมเลยอีกรอบนึงเร็วเอออย่างนั้นแหละดี พี่ตายไปพี่ตายไป
เอาหลังพี่ตายเอาหลังพี่ตาย
<laughs> พี่ตายไปเลยพี่เด็ก นี่ตามหลังพี่ตามหลังพี่พร้อมยัง พร้อมกันนะ อยู่หลังอยู่หลังนี่ล็อกดิ อยู่หลังนี่อยู่หลังนี่อยู่หลังพี่ไว้อยู่หลังพี่ไว้ เร็วพร้อมยังเราเป็นแก๊งไง ยืนแบบ
นี่เลยอย่างนี้เลย
จบช่องนะครับนะครับ
นั่นน่ะ
บ๊ายบายครับทุกคน
ครับ
ต้องแค่นี้ครับ
กล้องอย่างเงี้ยวันนั้นพี่ต่อขึ้นอย่างเงี้ย
แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
แล้วสามอันมันต่อกันอ่ะแล้วพี่ต่อลบมันเนี่ย